بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والسماء والطارق.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าและดวงดาวที่มาในเวลาค่ำคืน
وما أدراك ما الطارق.
และอะไรเล่าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่าสิ่งที่มาในเวลาค่ำคืนนั้นคืออะไร
النجم الثاقب.
คือดวงดาวที่ประกายแสง
إن كل نفس لما عليها حافظ.
ไม่มีชีวิตใดอยู่โดยลำพังเว้นแต่การมีผู้เฝ้ารักษามัน
فلينظر الإنسان مما خلق.
ดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูสิว่าเขาถูกบังเกิดมาจากอะไร
خلق من ماء دافق.
เขาถูกบังเกิดมาจากน้ำที่พุ่งออกมา
يخرج من بين الصلب والترائب.
มันออกมาจากกระดูกสันหลังของชายและกระดูกหน้าอกของหญิง
إنه على رجعه لقادر.
แท้จริงพระองค์ทรงสามารถอย่างแน่นอนที่จะให้เขากลับมาอีกคือฟื้นคืนชีพ
يوم تبلى السرائر.
วันที่สิ่งเร้นลับทั้งหลายจะถูกเปิดเผย
فما له من قوة ولا ناصر.
ดังนั้นเขาจะไม่มีพลังใดๆและไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆ
والسماء ذات الرجع.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าที่หลั่งน้ำฝน
والأرض ذات الصدع.
และแผ่นดินที่ปริออกให้เมล็ดพืชงอกเงย
إنه لقول فصل.
แท้จริงอัลกุรอานนั้นคือพระดำรัสที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ
وما هو بالهزل.
และอัลกุรอานนั้นมิใช่เรื่องไร้สาระ
إنهم يكيدون كيدا.
แท้จริง พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่
وأكيد كيدا.
และข้าก็วางแผนการอยู่
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงผ่อนปรนให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิดข้าก็จะผ่อนปรนให้แก่พวกเขาระยะหนึ่ง